มิเกล อาร์เตตา กุนซืออาร์เซนอลออกมาเปิดใจหลังพาทีมบุกชนะเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดล่าสุดมิเกล อาร์เตตา ผู้จัดการทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลชื่นชมลูกทีมมีความเฉียบขาดในการจบสกอร์และเล่นอย่างอดทน ให้สามารถบุกมามาแซงเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สามต่อหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์อังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมา เก็บเพิ่มเป็น สามสิบเก้า คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับ สอง ของตาราง ตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูล หก แต้ม แต่แข่งมากกว่า หนึ่ง นัด อย่างไรก็ตามอาร์เตตากระตุ้นให้ทีมเดินหน้าเก็บชัยชนะต่อไป โดยไม่ต้องสนใจทีมอื่น เพราะเป็นวิธีเดียวในการที่จะลุ้นคว้าแชมป์มันเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ เบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่ดีมาก มีโค้ชที่ดีมาก และทำผลงานในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยม ดังนั้นยิ่งคุณเสียประตูเร็วตั้งแต่ต้นเกม มันจึงกลายเป็นเรื่องลำบากเหมือนกับปีนเขา แต่ทีมก็ยังคงมีความอดทน เราต้องจัดการกับสถานการณ์นี้ด้วยอารมณ์ ส่วนครึ่งหลังเราออกสตาร์ทได้ดีมาก เราฉกฉวยโอกาสจับไว้ได้ เราเฉียบขาดมากๆในกรอบเขตโทษ จากนั้นเราอาจจะจำเป็นต้องผ่อนเกมลงมาบ้าง แต่เราก็ดูโอเค นอกจากนี้อาร์เตตาพูดถึงการลุ้นแชมป์ด้วยว่า เราทำได้แค่เอาชนะในเกมถัดไปและดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันไม่ได้อยู่ในมือเรา แต่สิ่งที่อยู่ในมือเรา เราต้องแน่ใจว่าเราจะทำมันได้